สวัสดีทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ชุดนูสกิน180ค่ะผลิตภัณฑ์ชุดนูสกิน180นี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งหมด5รูปแบบตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวเฟชวอร์ดก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในแง่ของการทําความสะอาดผิวหน้าของทุกท่านในทุกๆวันนั่นเองตัวถัดมาเนะะี่ยสกินมิดก็จะเป็นสเปรย์นะคะที่ทําให้ทุกท่านสามารถได้รับสารอาหารต่างๆในการบํารุงผิวทั้งใบหน้าและลําคอเลยแล้วก็ยังมีตัวเดตัวนา ที่จะทําให้ทุกท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นและอีกหนึ่งตัวนะคะนั่นคือตัวฟูอิดนะคะที่จะเป็นเซรั่มในการบำรุงผิวของทุกท่านเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกๆเช้าแล้วก็เย็นเลยผลิตภัณฑ์ตัวแรกก่อนเลยนะคะตัวเฟชวอตส่วนผสมหลักๆที่อยู่ในเฟชวอตนี้นะคะเราใส่วิตามินซีลงไปนะคะซึ่งทุกท่านรู้จักกันดีอยู่แล้ววิตามินซีประโยชน์มากมายเลยในแง่ของการเพิ่ม สารต้านอนุมูลอิสระเนะะี่ยก็จะทําให้ผิวของเราเนี่ยถูกขจัดจากอนุมูลอิสระที่เราเผชิญในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นมนลพิษแสงแดดที่ทําให้ผิวของเราเนี่ยเกิดความหมองคล้ำและเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดริ้วรอยได้ตามมาเนะะี่ยคะส่วนผสมที่เป็นวิตามินซีที่อยู่ในเฟซวอร์ของเรานี้เนะะี่ยะคะก็จะมีความเข้มข้นและมีความคงตัวที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกการบีบตัวโฟมออกมาจากหลอดของเฟซวอร์และทาลงไปบนใบหน้าของทุกท่านเพื่อถูวนจนเป็นฟองแล้ว ทำความสะอาดผิวหน้าของเราเนี่ยทุกท่านก็จะได้รับวิตามินซีแบบเต็มๆเ,เลยแล้วก็มีความคงตัวด้วยในแง่ของการช่วยลดเลือนริน้วรอยแล้วก็ช่วยปรับสภาพสีผิวของทุกท่านด้วยเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังมีสารสําคัญนะคะที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติอีกมากมายที่จะช่วยปกป้องนะคะป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นต่างๆให้กับผิวของทุกท่านแล้วก็ยังช่วยลดอนุม,มูลอิสระที่เราเผชิญในแต่ละวันได้อีกด้วยวิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยใช้เป็นโฟมล้าง หน้าให้กับทุกท่านเลยเราสามารถล้างหน้าได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนได้เลยนะคะโดยการบีบโฟมตัวเฟสวอตนี้ออกมาแล้วก็ ถูวนบนใบหน้าที่เปียกสักเล็กน้อยนะคะจนเกิดฟองหลังจากนั้นก็ล้างหน้าออกแล้วก็สับหน้าซับหน้าของเราให้แห้งด้วย้าเช็ดหน้าของเราได้ตามปกติได้เลยตัวถัดมาเนะะี่ยสกินมิดสกินมิดนะคะจะเป็นตัวสปเปรย์ที่จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวของทุกท่านลดเรืองริ้วรอยกระชับผิวต่าง,าง,างนะคะแล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวให้กับทุกท่านได้ดีอีกด้วยนะคะเราก็สามารถสเปรย์นี้ลงไปบนใบหน้าแล้วก็ลำคอได้ทุกทุก ว่าในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยเช่นเดียวกันกับตัวเซรั่มนะคะที่เราจะหยิบมาใช้ในตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นได้เลยนะคะสารสาคัญที่อยู่ในสกินมิดนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยแหละซึ่งจะมีผลนะคะทำให้ ผิวของเราเนี่ยมีความกระชับมากยิ่งขึ้นลบเลือนริ้วรอยได้เมื่อเราใช้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ยังช่วยปลอบประโลมผิวของเราต่างๆได้อีกด้วยแล้วก็ยังมีสารสกัดนะคะที่ยังช่วยลดขนาดข,าดของรูขุมขนให้กับทุกท่านได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะมีผิวที่ตึงกระชับมากยิ่งขึ้นแลดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากการใช้อย่างต่อเนื่องก็ยิบสกินมิดนี้มาสเปรย์ในทุกชาแล้วก็เย็น แล้วก็ยังมีนะคะตัวเดย์แล้วก็ตัวไนท์นะคะที่จะให้ทุกท่านได้หยิบขึ้นมาใช้เป็นลำดับสุดท้ายของการใช้ผลิตภัณฑ์เซตนี้เลยนะคะตัวเดย์ก็ใช้ในตอนกลางวันตัวไนท์ก็ใช้ในตอนกลางคืนนะคะตัวเดย์เนี่ยก็จะยังมี SPF18 ได้อีกด้วยนะคะก็จะช่วยปกป้องแสงแดดจากปกป้องผิวจากแสงแดดได้แบบอ่อนๆนะคะมีส่วนผสมของซิงค์ออกไซด์ก็จะช่วยปกป้องรังสี UVA แล้วก็ UVB รวมไปถึงสารสกัดจากธรรมชาติต่ตางๆเนะะี่ยก็จะช่วยลด ความหย่อนคล้อยนะคะป้องกันการเกิดริ้วรอยต่างๆทําให้ผิวแลดูมีสุขภาพดีเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังมีสารที่จะช่วยให้ความชุ่มชื้นสู่ผิวให้กับทุกท่านด้วยในส่วนผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวไนท์นะคะที่เราจะหยิบมาใช้ในตอนกลางคืนก็จะยังช่วยนะคะมีสารสําคัญจากธรรมชาติต่างๆนะคะที่จะคืนความมีชีวิตชีวาสู่ผิวให้กับทุกท่านปรนนิบัติผิวในตอนที่เราพักผ่อนนะคะแล้วก็จะมีสารสําคัญต่างๆที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับผิวของทุกท่าน แล้วก็ยังปกป้องความชุ่มชื้นให้กับผิวของทุกท่านในอย่างที่ทุกท่านหลับไหลได้ดีอีกด้วยนะคะและนี่ก็คือ1เซตของตัวนูสกิน180นะคะที่จะทําให้ทุกท่านเนี่ยมีผิวที่ดูดีมากยิ่งขึ้นหลังจากการใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆแล้วก็เติมเต็มความชุ่มชื้นสู่ผิวของทุกท่าน